เดี๋ยวทุกคน แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็อยู่ในปาร์ตี้อัปเดตของวาเลนไทน์นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าสัปดาห์นี้เนี่ยจะมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ สวัสดีทุกคน โทษทีนะเรามาช้า เหมือนว่ารอบนี้เนี่ยจะเพิ่มอ่าพวกไอคอนมาอีกเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระเบิดไฟก็มีไอคอนแล้วเนาะ แล้วก็อาหารก็เปลี่ยนไอคอนแล้วนะทุกคน เจ๋ง ผมเป็นแวมไพร์ที่มีปืน laser cannon ของไซบอร์กเลยทุกคน นี่มันตัวละครที่โกงที่สุดในเกมหรือเปล่า เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่โกงที่สุดในเกม มีของสองอย่างที่โคตรตึง ยินดีต้อนรับทุกคน ของสุดโกงเนี่ยกำลังจะมา มาแล้ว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  อืมเรื่อยๆ อันนี้ล่ะโหไดโลโกงตรงไหนเนี่ยไม่เห็นโกงเลย อุ้ย เฮ้ย อะไรเนี่ย เราควรจะเสกเพื่อนไหมคุณไหม นี่มันคืออะไรเนี่ยทุกคนสามารถสร้างได้แบบ infinity ด้วย โอ้ ของวาเลนไทน์แน่นอนครับ มีกรอบอย่างนี้ เป็นกระถางดอกไม้นะครับ อะไรอ่ะ อุ้ยโอ้โหเสกเด็กมาเพียบ เท่าไหร่เนี่ย อุ้ยอุ้ยเสกไม่หยุดเลยเสกไม่หยุดเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหโอ้โห กี่คนนี่ อย่า อย่า report bug กับเรานะ ได้โปรดอย่า report bug กับเรา เกี่ยวกับเด็กทั้งสิบคนที่เสกมาให้ ขอบคุณสำหรับคำแนะนำไอเทมแอดมินอันไหนที่พวกคุณเนี่ยอยากได้สัปดาห์หน้า admin shelf ไอ้นี่มันใช้ยังไงนี่ทุกคน กระถางดอกไม้ โอ้ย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 เด้งไม่หยุดเลย โอ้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  แล้วกระถางดอกไม้นี่มันใช้ยังไงนี่ เห็นมีหลายคนนะขอโลไลออตแอดมินเขาบอกว่าให้เราลากดอกไม้นะไปใส่ข้างในนี้ จะเป็นการปลูก เป็นการปลูกดอกไม้ อืมยังไงเหรอ เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาดอกไม้ก่อน หาดอกไม้ก่อน อุ้ยผ้าพันแผลมาจากไหนนี่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยอะไรเพื่ออะไร โอ้โอ้โอ้ใจเย็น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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยใจเย็นใจเย็นใจโอ้โหโอ้โอ้โอ้แจกไม่หยุดเลย ดอกไม้อยู่ไหน นู่นนู่นเจอแล้วดอกไม้ แล้วไงต่อ อันนี้คือเก็บมาใช่ไหม เก็บมาแล้วก็ ลากใส่ได้ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่อย่างนี้ เอ๊ะประดับยังไงนี่ ไม่ใช่ มันปลูกดอกไม้ยังไงอะปลูกดอกไม้ยังไงอะทุกคน เดี๋ยวตอนอัปเดตก็น่าจะมีสอนมั้ง เฟอร์นิเจอร์ trader เนี่ย เฟอร์นิเจอร์ trader นี่กำลังยุ่งกับเดทในวันวาเลนไทน์อยู่นะ เฟอร์นิเจอร์ trader หายเอาทุกคน <laughs> มาแค่ม้า โอ้ยคูณไปยี่สิบเอ็ด ตึงจัดมันเอาดอกไม้ใส่กระถางยังไงนี่ทุกคนผมยังหาวิธีการเอาดอกไม้เนี่ยไปใส่ในกระถางไม่ได้หรือว่าตอนนี้มันยังใส่ไม่ได้แต่ว่านับ แต่ว่าอัปเดตมันใส่ได้แค่เอามาให้เราดูเฉยๆ ในปาร์ตี้หรือเปล่า มีความเป็นไปได้ไม่มีอะไรทำนะครับมาช่วยเด็กเล่นดีกว่า วิว บึ้ม จะมาช่วยเด็กโดนกวางไล่ โดนกวางไล่ โดนกวางไล่เอาละทีบุกวันนี้ ยังก่อนนะ ตอนนี้อยู่ในแคมป์อุ้ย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 ใจเย็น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  โหดอกมาเป็นทางเลย จำไว้นะว่าวันในนี้เนี่ยมันจะไม่ถูกนับใน high score ฐานลกจัด ฐานลกจัดครับทุกคน มันใกล้เวลาที่อัปเดตดอกไม้จะมาแล้วนะในอัปเดตต่อไปเนี่ยคุณสามารถเด็ดดอกไม้เนี่ยมาตกแต่งฐานได้แล้วก็คุณสามารถเอาดอกไม้เนี่ยไปให้ เอ็น พี ซี เป็นของขวัญได้เหมือนกันแสดงว่าในปาร์ตี้เนี่ยยังทำไม่ได้นะแต่ในแต่ในอัปเดตเนี่ยทำได้เดี๋ยวจะเล่น cutscene ของสัปดาห์นี้ให้ดูนะ อ่าน่าจะบอกว่าให้เราเนี่ยไปอยู่ในที่ปลอดภัย จะเล่น cutscene ในอีกยี่สิบวินาที มาแล้ว cutscene ดอกไม้ โอ้มีหลายมีดอกไม้หลายแบบวะเนี่ยรอบนี้ มีดอกกุหลาบนะครับที่ผมเห็นม่วงๆตรงนั้นดอกอะไรไม่รู้แล้วก็ดอกชมพูด้วย ว้าว น่าสนใจ สายตกแต่งบ้านนี่น่าจะยิ้ม แต่ผมคงจะไม่ตกแต่งแล้วเพราะผมเพิ่งจะทำสวนดอกไม้ไปนะครับเดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นต่อนะครับ ผมอยากจะช่วยเด็กเพิ่มนะครับ รอบนี้นี่แจกยับเลยครับ ดูดิแจกยับเลยครับทุกคน แป๊บๆแจกแป๊บๆแจกครับ แจกไม่หยุดครับ เดี๋ยววิ่งหาทำเด็กก่อนนะ ไม่รู้ว่าทำเด็กอยู่ไหนดูในป้ายเด็กหายก็ไม่ได้นะครับทุกคนเพราะว่าเขาช่วยเด็กมาแล้ว <laughs> มันมันเหมือนนับว่าช่วยไปแล้วอ่ะอืม ก็เลยดูในป้ายเด็กหายไม่ได้ครับต้องวิ่งหาเอาเองเลย แต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่าเราวิ่งเร็วนะทุกคน เราได้นี่มาเราได้บูทแพดเทพเจ้าไงบูทแพดแอดมินโอ๊ย วิ่งเร็วแค่ไหนถ้าตกกับดักก็ช้าอยู่ดีครับ จะเสกฝนเพชรในอีกห้านาที เฮ้ยไม่มีไฟฉายด้วยแย่แล้วครับทุกคน ไม่มีไฟฉาย หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้หลบหลังต้นไม้ อุ้ยอุ้ยขวานแอดมินขวานแอดมิน โห อุ้ยอะไรม่วงๆน่าจะเป็นปืนเลกันนะครับ เก็บขวานแอดมินก่อนเก็บขวานแอดมินก่อน ไปแล้วจ้า มาครับวิ่งหาเนี่ยเจอแล้ว เจอแล้วครับเจอแล้วครับ ผมเจอถ้ำเด็กแล้วครับผม ลุย ลุย อืม ไปเดี๋ยวเราหาเด็กคนสุดท้ายต่อด้วยนะครับ เด็กคนที่สี่นะครับ อาจจะไม่ใช่สี่แล้ว อาจจะเป็นคนที่ยี่สิบห้า รอบนี้ผมขยันครับ ช่วยเด็กไปยี่สิบสี่คน เมื่อกี้มัน drop อะไรมา ไม่มีมั้ง ช่วยเด็กไปยี่สิบสี่คนนะครับ รอบนี้ โอ้ หาก่อน ต้องวิ่งหาก่อน จะเสกฝนเพชรในอีกสองนาที damage แรงจัดครับ ตีทีเลือดเด้งเรียบร้อย แอดมิน flashlight เก็บมาด้วยครับ ของเต็มตัวเลยครับตอนนี้ โอ้คุยแอดมินก็มาครับ พอแล้วครับ ไม่เก็บแล้วครับ เต็มแล้วครับ ช่อง ช่องเก็บของผมเต็มแล้วครับ เก็บมาก็ไม่ได้ใช้ครับ ไม่รู้เก็บมาทำไม วิ่งหาต่อครับ วิ่งหาลังหมีนะครับ หาไม่เจอเลยอะทุกคน ผมเดินมาจะครบรอบแล้วเนี่ย ผมยังหาไม่เจอเลยครับ ทำเด็กคนที่ยี่สิบสี่ครับ ยังหาไม่เจอเลย คนที่ยี่สิบสี่ เล่นแวมไพร์แล้วก็มีอ่าขวัญแอดมินเนี่ยดีนะทุกคน damage มันเยอะขนาดที่ว่าเราฟาดทีเดียวเนี่ย ฮิวเลือดให้เราได้เลยอะทุกคนกลับไปที่แคมป์ไฟ ยัง ผมยังไม่กลับครับ ผมดื้อครับ ผมจะหาทำเด็กก่อนครับ เตรียมรับเพชรให้ดี เตรียมรับเพชรให้ดี อ่า ไหนเอ่ยทำเด็ก พยายามวิ่งหาทำเด็กนะครับ อาจจะแสบตานิดหน่อยนะ แต่ว่าผมกำลังหาทำเด็กอยู่ครับ เพชรเดี๋ยวค่อยไปเก็บก็ได้ครับ มันไม่หายไปไหนครับเพชร เพชรมันก็อยู่ตรงนั้นแล้วทุกคน มันตกมามันก็ไม่ไม่หายไปไหนครับ มันอยู่ตรงนั้นตลอดไป อยู่แล้วอยู่อีก อยู่ตลอดไปนะครับ เพชรแค่เม็ดเดียวเท่านั้นในสัปดาห์นี้ อ้าว ไม่นะ เดินมาสองวันแล้วครับทุกคนยังหาถ้ำเด็กคนที่สี่ไม่เจอเลย คือผมไม่สามารถไปดูที่ป้ายเด็กหายได้ด้วยเนาะ เพราะว่าป้ายเด็กหายเนี่ย ตอนนี้เนี่ยมันนับว่าเราช่วยเด็กไป <laughs> เท่านี้แล้วทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นกับเรานะ นี่ไงผมเจอแล้วถ้ำเด็ก โอ้โหผมวนแบบวนครบรอบอะทุกคน จำไว้นะว่าวันในนี้เนี่ยจะไม่ถูกนับเป็น high score จะไม่ถูกนับเป็นวันสูงสุด มาแล้ว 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 มาแล้วครับ มาแล้วครับ ช่วยเด็กคนที่สี่นะครับ คนที่ยี่สิบสี่ครับ มาแล้ว มาเลยครับน้อง เดี๋ยวพาไปหาเพื่อนอีกยี่สิบคนที่บ้านนะ ตั้งโรงเรียนได้เลยเนี่ย แบบนี้ เดี๋ยวเราจะกลับมาใหม่สัปดาห์หน้า มาแล้วจ้า กลับบ้านมาแล้ว เอาเด็กมาฝากสองคนละ โอ้ เพชรเพียบครับ เพชรเพียบครับ ไหนดูซิรอบนี้ได้เพชรเท่าไหร่ เข้ามาผมมีเพชรสี่ร้อยหกสิบนะครับ นี่ เก็บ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 เยี่ยม บายทุกคน เล่นอัปเดตให้สนุก อ๋อ รอบนี้เราได้เพชรยี่สิบเม็ดพอดีนะทุกคน นี่ก็น่าจะหมดแล้วนะทุกคน เอาไว้ เราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะทุกคน สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันครับ บ๊ายบายครับทุกคน